อ่ะครับวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของ tricuspid นะครับ tricuspid เนี่ยหรือว่าลิ้นปิดหัวใจที่ชื่อว่า tricuspid valve นะครับ tricuspid valve อ่ะจะอยู่กั้นระหว่างห้อง right atrium กับห้อง right ventricle นะครับทำหน้าที่ในการไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับจากห้อง right ventricle ไปยังห้อง right atrium นะครับโดยที่ tricuspid เนี่ย tri แปลว่า 3 โดยที่มีชื่อเรียกทั้ง 3 นี้ด้วยนะครับก็คือ anterior leaflet แล้วก็ posterior leaflet แล้วก็ septal leaflet
What?
โดยที่จะมีเอ็นยึดด้วยนะครับ ก็คือ chordae tendineae กับมีกล้ามเนื้อที่คอยทำงานอยู่ด้วย โดยที่เป็นกล้ามเนื้อ 3 ปมนะครับ ชื่อว่า papillary muscle นะครับtricuspid เนี่ยทำงานได้อย่างไรทำงานได้ตอนที่ SA node อ่ะตอนที่มันทำงานเกิดขึ้นเนี่ยทำให้หัวใจห้อง atrium ทำงาน หรือว่าห้องบนนะครับทำงาน โดยที่ SA node อาจจะส่งสัญญาณมายัง AV node ทำให้ AV node ทำงาน AV node คืออะไร AV node เป็นชื่อเรียกรวมๆของ tricuspid กับ bicuspid นะครับ โดยที่ AV node น่ะจะ delay ไปประมาณ 0.1 วิ เพื่อให้ห้องบนเนี่ยบีบตัวจนเสร็จสิ้นก่อน ก่อนที่หัวใจห้องล่างจะบีบตัวอ่ะเดี๋ยวเราขอพูดถึงในเรื่องของตึกตักก่อนนะครับ คือทุกคนอาจจะได้ยินว่าหัวใจอ่ะบีบตัวเป็นเสียงตึกตักหรือว่าหลุบดุบแล้วเสียงหลุบเนี่ยเกิดขึ้นได้ตอนไหนอ่ะละครับก็เกิดขึ้นที่ตอนนี้แหละครับก็คือตอนที่หัวใจห้องล่างเนี่ยบีบตัวและลิ้นปิดของหัวใจเนี่ยปิดพอดี tricuspid กับ bicuspid ปิด และหัวใจห้องล่างบีบตัวทำให้เกิดเสียงหลุบเกิดขึ้นมานั่นเองครับ
くるくる。 What? What the fuck?